สัตว์อะไรห้ามอ่านหนังสือแกะเอาทำไมอ่ะมึงไม่เคยเข้าไปในร้านหนังสือเหรออ่ะฮะเขาเขียนห้ามแกะอ่านอ้าวถูกอ้าวต่อยถามมาระหว่างเด็กสอบได้กับเด็กสอบตกครูจะรักเด็กคนไหนมากกว่ากันรักเด็กสอบได้รักเด็กสอบตกเพราะอะไรไม่เคยได้ยินคำนี้หรอคำไหนรักนะเด็กโง่ปีอะไรสกปรกที่สุดปีชวดหนูปีโป้ตกดินมันอะไรมีเจ็ดสีมันคือสายลุงมันไม่ในโลกหรอกไอ้ควาย หมากับคนต่อยกันใครชนะคนชนะหมาชนะหมาชนะยังไงเพราะหมาหมัดเยอะผู้หญิงกับผู้ชายแต่งงานใหม่ใหม่เดือนแรกมีรถเดือนสองมีบ้านเดือนสามมีอะไรมีลูกมีนาคมมันจะมีนายังไงมกุากุมณามีนาโรงเรียนไหนสอนมกุากรุณาเมษาโง่จริงๆโง่มากมึงอ่ะจังมึงทายกูก่อนทายก่อนเลยหมอพระอะไรไม่ห่มจีวรพระแก้ผ้าอาบน้ำพระรามหนึ่งพระอะไรไม่ห่มจีวรพระรามสองพระรามสามพระรามสี่พระรามห้าพระอะไรไม่ห่มจีวร พระรามหกพระรามเจ็ดพระรามแปดพระรามเก้าพระรามสิบพระรามสิบเอ็ดมันอยู่ตรงไหนผูสร้างเอง